สวัสดีครับอาจารย์ติมอแพนเนอร์ครับ ถ้าอยากเป็นนักเตะผู้ยิ่งใหญ่จะต้องเข้าร่วมกับ Liverpool จริงหรือไม่อย่างไรครับ
นะอย่าหาว่าผมเป็นสาวกหงส์แล้วมาอวยทีมตัวเองนะแต่ผมมองว่าการทำทีมของเจอร์เกนคล็อปเหมาะสมกับติโมแวร์เนอร์ครับอาจารย์บอล
ยังไงครับ เหมาะยังไง
ก่อนจะไปตรงนั้น ให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เรานิดนึงนะครับนะครับคือติโมแวร์เนอร์เนี่ยมีคนบอกว่าเป็นนักฟุตบอลที่เก่งครบเครื่องเลยนะฮะวิ่งก็เร็วแบบจะแบบอ่าเขาเรียกว่าจะยิงประตูก็ได้ทั้งเท้าซ้ายเท้าขวานะฮะมีมีเพจอันนึงเนี่ยนะฮะเขาพูดเขาชื่นชมมากๆนะครับนี่แหละคือเป็นสิ่งที่ Liverpool ขาดด้วยนะครับ
ครับ
คือแล้วก็ไว้เต็มเต็มสามประสานลิงเล็กไฟครับแต่สิ่งที่ติโมแวร์เนอร์จะได้จาก Liverpool นะหรือโดยเฉพาะเจอร์เกนคล็อปป์ก็คือเรื่องจิตวิทยาครับติโมแวร์เนอร์เป็นนักเตะที่เก่งแต่บางครั้งเนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะเขาเหมือนกับว่าแบบ
ครับ
<coughs> เหมือนได้ยินเสียงในหูหรือว่าอะไรแบบนั้นมีคนโจมตีเขามากๆเนี่ยนะเขาเหมือนหูแว่วไปอ่ะ
ครับ
อ๋ออ๋อเข้าใจ
ครับ
เออ <coughs> แล้วก็มีนักจิตวิทยาไปบอกว่าจริงๆอ่ะไม่น่าจะมีเสียงตรงนั้นอ่ะคือเขาหูแว่วไปเอง
ครับ
อย่างเงี้ยคือนักเตะหลายคนเนี่ยที่ไปไม่ถึงดวงดาวนี่ก็เป็นเรื่องจิตวิทยาแต่แน่นอนติโมแวร์เนอร์ผมว่าไปถึงอยู่แล้วแต่ว่าจะเก่งมากกว่านี้ก็ต้องได้นักจิตวิทยานักปลุกเร้าแรงบันดาลใจที่ดีอย่างเจอร์เกนคล็อปในการปลุกปั้นคือเจอร์เกนคล็อปเนี่ยได้ได้ชื่อว่าเป็นคนที่ปั้นนักเตะได้ดีอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
คือคืออบอลเข้าใจไหมว่านักเตะเวลาปั้นเนี่ยนะ
ครับ
บางทีมันไม่ใช่แค่โอกาสในการลงนะมันเป็นการแบบพูดกระตุ้นเหมือนจะมูรินโญ่ไงตามมูรินโญ่จะมีข้อเสียนะแต่เอาเฉพาะข้อดีนะเขากระตุ้นชื่ออะไรนะเออเดี๋ยวนะผมจำชื่อไม่ได้เป็นนักเดเล่อันดีเดเล่อันดีนะเขาพูดว่าประมาณเหมือนกับว่าเขาไปคุยกับเดเล่อันดีเขาบอกว่าเนี่ยประมาณเหมือนกับว่าเนี่ยไอตัวตนปัจจุบันของเดเล่อันดีคือน้องชายเว้ยไม่ใช่ตัวเดเล่อันดีจริงๆเว้ยเดเล่อันดีก็งงเว้ยเนี่ยตัวผมจริงๆคือเขากำลังจะสื่อว่าเดเล่อันดีที่เขารู้จักเล่นได้ดีกว่านี้เออแล้วหลังจากนั้นเดเล่อันดีก็เล่นได้ดีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งเลยนะเออแต่ตอนนี้ก็ยังไม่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 ก็ก็กลับไปแบบไม่ไม่ได้ไม่ได้เก่งเท่ากับตอนที่โดนปลุกเราตอนแรกคืออาจจะเพราะเนื่องจากสภาพทีมหรือหลายๆอย่างไงแต่ผมมองว่าสภาพทีม
ครับ เยี่ย
Liverpool ตอนนี้ก็พร้อมไงแล้วก็นักเตะหลายๆคนที่เข้ามาเนี่ยก็ได้รับการปลุกเร้าจากเจอร์เก้นคล็อปไงคือมันพร้อมทั้งทีมแล้วก็เจอร์เก้นคล็อปเป็นนักเตะจิตวิทยาที่สูงมากรู้จักวิธีกระตุ้นแล้วเวลาแบบลูกทีมโดนโจมตีก็จะปกป้องนะคือจะไปด่ากันเองในในใน เขาเรียกว่าในในห้องแต่งตัวในลับหลังอะไรก็ว่าไปแต่ว่าสำหรับสื่อหรืออะไรแบบนี้เขาปกป้องนะ
ครับ
คือเขาประคบประหงมเขาดูแลอย่างดีผมก็เลยมองว่า ติโมแวร์เนอร์เนี่ยเหมาะที่จะเข้ามา ร่วมกับ Liverpool แล้วจะปังยิ่งกว่านี้แน่นอนครับ
ครับ ครับครับผมฮะอันนี้ผมผมนอกเรื่องนิดนึงครับผมมีคนบอกว่า Liverpool จะได้แชมป์หรืออดแชมป์นี่ขึ้นอยู่กับโควิดนี่ยังไงครับอาจารย์
อ่า อ่า ผมเฉยๆนะ คืออ๋อเข้าใจว่าแต่ตอนนี้แฟนคลับ Liverpool เนี่ยเกรี้ยวกราด คือใครมาพูดว่าโมคือคำแสลงของกูของ Liverpool คำว่าโมฆะครับอ๋อห้ามพูดคำว่าโมฆะเลยนะ
ครับผม
เออ
ทำไมมีคนชอบคำนี้กันครับ
เหมือนกับคำแสลง อ้าวก็เขาก็ชอบแซะ Liverpool ไง ใช่ไหมมีคนรักก็มีคนเกลียดก็เหมือนกับคำว่าแก๊สไงห้ามพูดกับ บี เอ็น เค เลยครับอาจารย์
ออปุ้ยห้ามพูดกับออปุ้ย แกที่ห้ามพูดกับออปุ้ยนะเว้ยเดี๋ยวจะโดน
เฮ้ยคุณ คุณแซวออปุ้ยเหรอ
อ่าไม่เป็นไรไปดีกว่าเดี๋ยวคนเขางงว่าใครคือออปุ้ย
นะ อ่าอ่าอ่าไม่ก็มีก็คลิปเกี่ยว บี เอ็น เค ของเราก็จะมีออปุ้ยเมื่อกี้แต่ไม่เป็นไรเอาตรงนี้นะ คือสำหรับผมนะ Liverpool จะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกหรือไม่ได้แชมป์ฤดูกาลนี้ผมผมเสียใจไหมเสียใจแต่ผมคิดว่าสิ่งสำคัญกว่าคือโควิด
โมคะ
นะเราต้อง
ครับครับ
save ชีวิตไว้นะแต่ผมเชื่อว่าสุดท้ายก็น่าจะได้แหละ นะแต่อย่างที่บอกเราต้องเรียงลำดับ priority ความสำคัญไงแต่ถามว่าแฟน Liverpool จะหัวร้อนผมก็แฟน Liverpool แต่ผมแค่เสียใจผมยังไม่ถึงกับหัวร้อนนะแต่คนอื่นจะหัวร้อนผมก็ไม่ว่าอะไรมันแล้วแต่คนนะแต่ผมก็บอกให้ calm down ใจเย็นๆผมคิดว่า ยังไง Liverpool น่าจะได้ไม่มีใครใจร้ายขนาดนั้นหรอกหรือต่อให้มีคนใจร้ายก็แค่ส่วนน้อยนะมติมันจึงต้องอีกหลายอย่างนะฮะ แต่มาพูดถึงติโมแวร์เนอร์ผมก็ยังยังบอกว่าแบบ ผมไม่ได้อวยทีมตัวเองนะแต่ผมว่าทีม Liverpool ตอนนี้มันพร้อมนะหลายๆอย่าง จะมีข้อเสียเพียงอย่างเดียวที่ติโมแวร์เนอร์มามาเล่น Liverpool ก็คือว่าตำแหน่งตัวจริงอาจจะต้องแย่งกันกับอ่า มาเน่ ซาร่าและฟิมิโนแต่ผมมองว่าก็อาจจะเปลี่ยนไปใช้ระบบที่มันมีกองหน้าสี่ตัวหรืออะไรหรืออื่นๆก็ได้มีการปรับได้ผมเชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปจัดให้คุณได้อยู่แล้วคุณไม่ต้องกังวลตรงจุดนั้นอาจจะไม่ได้เล่นเป็นตัวจริงตลอดทุกนัดแต่อย่างน้อยอ่ะต้องมากเพียงพอที่จะทำให้ ติโมแวร์เนอร์แจ้งเกิดได้แน่นอนผมฟันธง นะครับ
ครับ โอเค เอ่ออาจารย์มีอะไรจะฝากก่อนที่จะปิดท้ายไหมครับผม
อ่าเพราะฉะนั้น อ่านี่แหละก็คือทิ้งท้ายก็คือไม่ใช่แค่ติโมแวร์เนอร์นะผมว่าทุกๆคนเนี่ยก็ต้องการ นักจิตวิทยาที่ดีในการปลุกเร้าแรงบันดาลใจหรือหนึ่งคือมันเหมือนกับว่าไม่ใช่แค่มาอวยพลังบวกนะเขาต้องมีรู้จังหวะรู้กะจากที่จะอวยจะพูดยังไงอะไรมันยากไม่ใช่เรื่องหมูๆนะบวกกับ ทุกๆคนก็ต้องการทีมงานและสภาพแวดล้อมที่ดีนะครับต้องการโค้ชอย่างเจอร์เก้นคล็อปอันนี้สำคัญ ผมก็คิดว่าเรา ก็ควรจะหาคนเหล่านี้ไว้ข้างๆตัวนะหรืออาจจะหาไม่ได้สมบูรณ์แบบเท่าเจอร์เก้นคล็อป ก็ควรที่จะต้องแบบ หาคนที่ดีๆที่มีความสามารถในการปลุกเร้าเราเนี่ย เข้ามาแวดล้อมแล้วก็ควรจะต้อง อ่าปรับประสานหรือว่าทำงานร่วมกับเขาเหล่านี้ให้ได้เพราะคนเก่งๆแบบนี้หาได้น้อยนะครับสุดท้ายตัวเราต้องเปิดใจก่อนแล้วคนดีๆจะเข้ามานะครับผมก็เป็นห่วงแฟนคลับทุกคนของช่องเราครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดี